มา พระองค์
พระองค์ท่านณรังสรรค์มึงเสร็จละ มึงเสร็จละไอ้เสียนุวัฒน์มึงโดนละ เฮ้ย
เก่งมากลูกแม่
ยังจะมีอีกไหม บุคคลที่จะประลองฝีไม้ลายมือกับน้ารังสรรค์ลูกเรา
ยังมีข้าอีกคนหนึ่ง
ตายไอ้หนูเองไปเขียนหน้าเล่นมันทำไมลูก
หมดแล้วจริงๆหมดแล้ว
ฮะ หมายถึงว่าลิเกหมดแล้ว
เหลือแต่พ่อแก่แล้วนะ
ลิเกหมดแล้วไปดูของข้างหลังดิยังเหลือให้ผัวมันขโมยอีกไหม สวัสดีครับ
นิมนต์เจ้าว่า
ไม่ใช่พระครับผม นี่ท่าน เป็นใครอ่ะ ทำไมอยู่ๆท่านมาบอกว่าท่านเหลือไทยอีกหนึ่งคน
ข้าจะมาทำการประลองฝีมือในวังแห่งนี้
ท่านจะมาประลองฝีมืออย่างนั้นเหรอ
นี่เขากำลังจัดเทศกาลอะไรกัน
ไม่มีเทศกาลอะไรหรอกท่านมาก็ดีแล้วเราจะขอแนะนำ
แนะนำให้ข้าหน่อยสิ
ให้ท่านได้รู้ ท่านเห็นสีชมพูนะไหม
คนไหน
สีชมพูข้างล่าง ตัวเนี้ย
ราคาเท่าไหร่
งานไม่เร่ง 2,400 เครื่องโทโบนะถ้าเป็นรถ10 ล้อนี่คือหุ้ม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 
มีโปรโมชั่นหรือไม่2,400นี้
โปรโมชั่นมี นวดน้ำมัน oil นวดน้ำมัน oil ได้ หรือว่าจะเอาแบบว่านวดเป็นน้ำมันอย่างอื่นก็ได้แต่ตัวนี้จะ ถนัดน้ำมัน oil แต่ตัวนี้ 2,400 นู่นเลยตัวท็อป
ตัวสีอะไร
สีดำข้างบน
ตัวไหนซ้ายหรือขวา
ตัวซ้าย
ตัวซ้าย
3,800
3,800เหรอ
ตัวนั้นจะ
แล้วเบอร์ตองหรือเปล่า
หลักจริงๆอ่ะคุณภาพงานอ่ะ ไม่เท่าไหร่พอๆกับตัวล่าง แต่ตัวบนที่ราคาแพงกว่า
เพราะว่าอะไร
เขาเพิ่งไป up size มาให้
หมายความว่าเราจะเอาที่ไซส์อย่างนั้นเหรอราคาแพงข้าชอบอยู่ตัวนึง
ชอบตัวไหน
ข้าอยากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่
ตัวไหน สีดำใช่ไหม สีดำข้างล่างนั่นใช่ไหม ท่านนี่นะตาแหลมจริงๆเลยอันนี้เป็นราคาแพ็กเกจเลยเป็นแพ็กเกจชอบแบบว่าลุมไหมลุมเลยอะ
ท่านหมายถึงลมแซนด์วิชอย่างนั้นเหรอ
แซนด์วิชลุมเลย 3-1 ท่านนี่ตัวนี้ สีฟ้าสีดำแถมสีเหลืองไปอีกตัว3ตัวนี้ อีหนูแขกมาดูแล้วป๋ามาไปที่ตรงนี้ไปที่ตรงนี้ แล้วแต่ท่านเลือกท่าน ตัวนี้ 2,400 ตัวบน 3,800 นู่นริมสุดพนุษ 1,500 3ตัวนี้
เท่าไหร่
3ไม้50แล้วแถมน้ำจิ้มแยกให้
นี่กะหรี่หรือปลาหมึก
ท่านสนใจหรือเปล่า
ข้าไม่สนใจหรอกข้าไม่ตลกกับท่านแล้ว
เฮ้ยท่านลืมบอกไป
ว่ายังไง
ยังมี500
500เหรอ
500นวด
นวดอย่างเดียว
บีบกระใส อมกระสวย
แมวองค์หนึ่งขอบีบกระใสรีดออกมา
บีบกระใสลูดกระสวย
ได้
350
เอาเมื่อกี้500
ลดราคาโปรโมชั่นช่วงนี้โควิด
อ่ะ คนไหน คนไหน
350อีหนูแข็งเรียกขึ้นเลยไหมลูก มึงนี่หน้าหวานอีเหี้ยเดี๋ยวมันเลียหน้าซะนี่
ข้าพเจ้าจะมาประลองฝีมือพระเจ้าค่ะ
นาม